เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามารับชมเกม State of Decay กันต่อนะครับผมโอเคครั้งนี้นะฮะเราจะมาลุยกันที่ตรงนี้นะฮะก็คือ Third Wall นะฮะ The Third Wall นะผมก็คือเราจะเข้าไปกำจัดแพกำแพงตรงนี้นะซึ่งผมทำการระเบิดไปแล้ว1ตำแหน่งนะเหลืออีก2ตำแหน่งนะเราก็สามารถที่จะปลดล็อกกำแพงนี้ได้โอเคตอนนี้ผมก็เตรียมของมาแล้ว แล้วทำไมท้ายรถมันเปิดอย่างเงี้ยผมเพิ่งเคยเห็นท้ายรถครั้งแรกกันเนี่ย ดูดิ โอเคปิดสนิทแล้ว <laughs> โอเคครับตอนนี้คือผมก็เซตของมาประมาณนี้เนาะผม ก็เล่นตัวละครนี้นะครับแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะฮะไม่ต้องพูดมากนะผมเราก็ไปลุยเลยผมตอนนี้ก็เป็นเช้านะน่าจะประมาณ6โมงเกือบ7โมงนะของในตัวเกมนะ เอาละ ด้านหน้านะครับมีศัตรูรอเราอยู่นะครับ เราจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในการจัดการแต่ทางนี้เราเข้าไม่ได้เนาะเราต้องไปเข้าอีกทางหนึ่ง ต้องเป็นโซนฝั่งนี้นะฮะ โอเคด้านหน้านะครับผม ถูกไหมหรืออีกฝั่งหนึ่งวะน่าอ๋ออีกฝั่งหนึ่ง เอาละไม่เป็นไรนี่ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะจอดรถให้ดีๆหน่อยแล้วกัน ข้างหน้ามีซอมบี้ด้วย ชนไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้มีเอาโพสของเราอยู่ โอ้ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ แต่ว่า จะมีจักรนอตหรือเปล่าเท่านั้นเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เต็ดของมา ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าพวกซอมบี้เนี่ย มันจะต้องจะเล่นงานเราอย่างเดียวนะ เราก็ต้องจัดการก่อน ไม่งั้นเราจะใช้ชีวิตยาก ยังไม่จบใช่ไหม นี่อ่ะ จบสักทีขอร้อง โอเคเดี๋ยวผมจะย่องไปนะ ผมคิดบอกเลยว่าการจัดการครั้งนี้มีความเสี่ยงตรงที่ว่าเราอาจจะเจอเฟโรนะผม ซึ่งเป็นอะไรที่ หนักอยู่นะเฟโรเนี่ย เอาล่ะตอนนี้คือ เราจะดู skill ของคนนี้หน่อยนะว่าคนนี้มี skill อะไรบ้าง โอเคมี snap shooting นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็สามารถล็อกหัวศัตรูได้เลยนะฮะโดยการ กดปุ่ม space bar นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับผมขออนุญาตย่องเนาะ ผมไม่รู้ว่าด้านหน้ามีอะไรอาจจะไม่มีก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอ search ของหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อจะมีอะไรที่ว่าเราได้ใช้นะผมจังหวะที่เราใช้ของไปจนหมดนะฮะ โอเคมีกระสุนปืนอันนี้ก็ใช้ได้แค่ปืนกับปืนพกเนาะที่ผมพกมา โอเค ผมจะเข้าไปด้านในแล้วนะฮะ เอาล่ะตรงนี้แหละ ถ้าเราเปิดประเด็นนะครับ เราต้องปู ด้วยระเบิดไฟ
Yo, blank wall here.
โอเคเดี๋ยวผมขอดูระเบิดไฟโอเค เอาแล้วนะปืนพร้อมอะไรพร้อมจัดเลย โอเคยิงระเบิดไฟเซตไป ว่าซอมบี้จะโผล่มานะครับ โอเคได้ไหมเผาไปจุดหนึ่ง น่าจะเสร็จไปตำแหน่งเสร็จไปหนึ่งตำแหน่งโอเคโอเคอุ้ยยังไปโลมาต้องใช้ชนะทุกสิ่งเฮ้ยแย่ละกระสุนหมดเวรกรรม มันเอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งก่อนวิ่งก่อนกินยาวิ่ง เดี๋ยวผมจะเซตเดี๋ยวกระสุนเราหมด ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ โอเคจังหวะนี้ ขึ้นไปเปลี่ยนปืนเติมกระสุนให้ไว โอเคสวย ปืนพก อยู่ไหน อยู่ไหน โอเคหลบไปสวย ยาแล้วไททันนับทุกติ้งไม่ได้ อาจจะไม่เต็มหลอดนะผมว่า ขึ้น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  แย่ละผมว่าเราต้องจัดการด้วยตัวเองแล้วอะ อยู่ไหนวะเฟโล ผมจะไม่เห็นเลยอ๋ออยู่ด้านหน้า เจอละ จัดการยากว่ะ มันอยู่ติดขอบเกินอะ โอ้ยโดนอีกแล้วไม่เป็นไร ได้อยู่ โอเคหาทางยาวๆหน่อย โอเค ขนาบไป
Last shot.
อุ้ยซอมบี้มันก็ โอเคไม่ไหวไม่ไหวกระสุนหมดกระสุนหมด เป็นปืนให้ไวเลย สวย เดี๋ยวผมถอยมาก่อนแล้วกันนะถอยออกมาระดับหนึ่ง
I gotta catch my breath.
ลากมันออกมาลากออกมา อุ้ยยาละยาหมด เดี๋ยวกินยา
Almost empty on that.
สวย ลงไป เฮ้ยผมลองขึ้นรถนะเอารถลากแล้วกันนะ ประตูอาจจะแตกนะ ผมจะใช้รถลากแล้วกันนะผมไม่อยากเสียกระสุนว่ะ โคตรงกเลย
No more door.
ผมบอกโคตรงกกระสุนเลยโอเคเรียบร้อยตาย ผมจะกินยานะผมกินยาฆ่าเชื้อไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอายาฆ่าเชื้อเพิ่มนะ ตอนนี้เราสามารถคราฟยาได้แล้ว ครับเจ้ายา ในส่วนของตรงนี้มาดีไหม โอเคครับมาเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่จะทำการ นี่ แกะมันออกมานะครับให้เป็นยาขวดนะฮะ ยาขวดมีระเบิดไฟตอนนี้เราต้องใช้ยาขวดนะ โอเค1ขวดพอแล้วก็อย่าเพิ่ม ในส่วนของเลือดด้วยนะครับที่เราต้องเพิ่มไป รีเซ็ตเลือด ยาวิ่งเราเหลือ1ขวดนะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับตอนนี้ ทุกอย่างดูโล่งนะเดี๋ยวผมต้องเข้าไปด้านในก็เซ็ตของไว้เรียบร้อยละ ทีนี้แล้วก็ด้านหน้ากระสุนโอเค กำจัดอีกที่หนึ่งนะฮะ step เดิมเลยนะครับ ปาเจ้ายาตัวนี้ไปแล้วก็ปาด้วยระเบิดไฟนะฮะแล้วก็ยิงนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะผมใน third wall อันนี้นะฮะ แต่ว่าทีนี้ล่ะซอมบี้นะครับผมตอนนี้ยังอยู่ไหม อาจจะยังไม่อยู่นะ ก็ต้องรอดูกันตอนนี้คือผมยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าการ healing ทำไมผมไอ้ snap shoot ก็คือมันยังไม่เต็มเลยมันใช้ไม่ได้วะ แม่งเลย มันยังไม่เต็มหลอดเลยโอเคตอนนี้ทุกอย่างดูโล่งนะ ใช้ step เดิมเลยหลังชิดกำแพงไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ปาไป
Take it down!
โอเค อุ้ยชิบหายละอะไรวะเนี่ยแม่งโผล่ไวเกิน
Shit!
เผาไปโอเค แม่งโผล่ไวเกิน ไวมากโอ้ยเดี๋ยว เผาไป แม่งเอ้ย ชิบหายละมันปิดระบบแป๊บนึง โอเคปาไป สวย ระเบิดโอ้ยแม่งใครคิดวะโอ้ยแม่งเอ้ยระเบิดไฟ โอ้ยเดี๋ยวผมยังปาตรงนั้นไม่โดนเลย เฮ้ยปาให้โดนดิ แม่งเอ้ยเสียจังหวะ เดี๋ยวซอมบี้
Back up!
แม่งเอ้ย ชิบหายแล้วอย่าวิ่ง
Yo, we gotta work faster next time.
โอเคได้อยู่แต่ยังไม่แตกว่ะ โอเคไปปาไประเบิดไฟ โอ้ย <laughs> โคตรลั่นโอ้ยโบเดอร์ โอ้ยเดี๋ยวแตกไหมโอเค
Yo,
แตกไป
just took down another plague wall.
ไปก่ อน
How much more of this is left?
ประตูวอลเปิดละ แต่ว่าเปโรตรงนี้ยังอยู่นะฮะ หาย step เดิมนะครับผมจะวิ่งไปแล้วก็ ไปที่รถนะฮะ ผมไม่อยากเสียกระสุนตอนนี้นะครับ โอเค third wall complete นะ ไม่เป็นไรรอต่อไปให้มันวิ่งตามมาเนี่ย แต่ว่าสามารถใช้ระเบิดไฟตัดมันได้นะก็คือแต่ว่าผมต้องเก็บระเบิดไฟไว้เลย แย่ละ หลบไปแม่งเอ้ยกิ้งไม่ได้ โอเคอดทนหน่อยอดทนหน่อย ตีไม่ค่อยเจ็บมากนะครับผมถ้าเป็นระดับยากสุดแล้วผมบอกเลยว่า เจ็บจัดนะฮะผมบอกเลย โอเคลง ไปเอาเฮ้ย ติดอีก ไปครับผม เจ็บนิดหน่อยแต่อร่อยแน่นอน เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แย่มากนะครับผมดีนะที่ไปเจอจังน็อต ถือว่าโชคดีไปนะครับ อ้าวผมไม่ได้กินยาเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เราใช้ยาไอ้นี่มาโอเคเหลือน้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเก็บไป ยานะครับ แล้วก็มียาวิ่งที่ ตอนนี้คือเกลี้ยงเลยนะครับผม ต้องใช้เจ้านี่แทนนะฮะ กระสุนปืน
That's pretty heavy.
โอเคกระสุนปืนนะแล้วก็มี ระเบิดไฟที่ต้องเซตเพิ่ม โอเค เดี๋ยวดูครับว่า ข้างในนะผมต่อไปจะมีอะไรเราลุยเลยนะครับผม บอกเลยว่าต่อเนื่องนะฮะ เอาสิ คนนี้ค่อนข้างเหนื่อยง่ายนะอาจจะมีวิ่งการสับเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยนะครับผม โอเคกำแพงวอลตรงนี้นะครับ มีซอมบี้กรีดซะด้วยนะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ โอเคเราเข้ามาตรงนี้ละนี่ไงด้านหน้าด้านหน้า เราต้องรีบจัดการให้ไวเลย ผลักให้ล้ม โอเคเชือดมัน สวยทีนี้มันก็จะไม่เข้ามารบกวนเราแล้ว ทีนี้เราก็ เล่นมันอย่างเดียวนะฮะก็คือกำแพงวอลอีกต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยไม่น่าจะมีซอมบี้แล้วนะตรงนี้ โอเคเราจะต้องจำโอเคนี่คือ ประตูสุดท้ายนะผม อาจจะมีการจบเกมเกิดขึ้น
Hey, Doc, what's behind this last wall?
นะครับ แต่ว่าเราดูทำเลก่อน นี่คือทำเลที่เราสามารถวิ่งขึ้นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด ประเด็นบนนี้ได้ไหมแล้วก็แต่ว่าเราต้องยิงให้แม่นนะ โอเค ไป
Be ready to back up.
โอเคเปิดละ ระเบิดไฟเซตไป
Man, this is barely working at all.
โอเคช่วยไหม โอเคระเบิดไฟช่วยไหมนี่ผ่านมันตกพาไฟมาติดตรงนี้เฉย เพื่อ
Poison gas! Poison gas!
แล้วชิบหายแล้วโอ้โหจบเลยถือว่าเสียระบบ เลย
I don't think we heard it much.
ผมต้องเปลืองยาเพิ่มไอ้นี่เสือกอยู่ข้างบนโอเคเฮ้ยอย่าโดดตามมัน ไปไงขึ้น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  โอเค เอาเจ้านี่ปาไป
Fuck this thing up!
แล้วระเบิดไฟเซตไป แล้วก็ลงอุ้ยชิบหายแล้วมันเสือกทุบตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเสร็จแล้วหนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวผมต้องวิ่งออกนะ แต่ฝืนไม่ได้นะผมฝืนไม่ได้ฝืนตายแน่ ต้องวิ่งออกวิ่งออกก่อน โอเคโอเค แล้วก็จัดยานะผม ฝืนวิ่งออกต้องลากมันออกต้องลากมันออกเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้นี่มันมาไงอะ What งงเลยโอเค ไปไปไปผมจะเปลี่ยนตัวละครนะตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ ไปไปไปวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกเราเปลี่ยนตัวละครดีกว่า
Almost empty on that.
ไม่ฝืนไม่ฝืนนะผมจะไม่ฝืน มีอะไรบ้างเนี่ย
The good times.
โอ้เก็บมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเนี่ย เก็บมันมีเอาของให้เก็บเยอะก็จริงนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแท้ตอนนี้น่าจะเป็นตอนจบนะฮะพาร์ทดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเปลี่ยนตัวละครนะผมจะไม่ฝืนละ โอเคยาไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ อาจจะพอนะผมเดี๋ยวพกเพิ่มเดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บให้หมด เก็บไปนะผมก็ตรงกระสุนเราก็ถอนออกนะฮะ ก็ถอนออกมา แม่งเอ้ยยังตามมาอีกเนาะ มันขยันวิ่งตามเลยพวกนี้ ขยันกันจริง ลงไป ขยันกันจริง ดู นี่อ่ะนี่อ่ะ ไม่ตายเลยนะ
Sure if it's dead yet.
โอเค
That won't work.
จับไม่ได้อีกโอ้โหลุกขึ้นมาพอดี ขยันกันจริงๆเลยนะ เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสับตัวละครเนาะ อาจจะเป็นอันนี้เป็น Assault Snap Shooting ก็คงไม่ได้ใช้ งั้นเดี๋ยวผมขอดูคนนี้หน่อยละกันนะ ดูซิว่าไหวไหมน่าจะไหวนะเลือดก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
There should be some good shit over here.
โอเคแต่ว่าเขาใช้ปืน M16 เนี่ย ไม่ใช่เขาใช้ปืน AR15 นะผม damage ค่อนข้างน้อยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นปืนอะไรดี ปืน AK เราก็ใส่คนนั้นไปแล้วนะฮะ ก็ไม่น่าเป็นไรนะผมลองดูนะผมลองดู ถ้าไม่ไหวก็แค่วิ่งนะครับวิ่งออก แล้วก็ต้องมีเจ้าดีนะยาตรงนั้นไม่มีแล้วโอเคพกยานี่มาด้วย กับระเบิดไฟที่ต้องเพิ่มมาแล้วก็ ยาอีกอันหนึ่งอยู่ไหนนะ นี่โอเค กระสุน ที่เราต้องใส่ให้เยอะที่สุดโอเค ต้องมีระเบิดไฟนะฮะ เพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็ กระสุนนะฮะ จัดเต็มเข้า มา
No place to put that.
ทีนี้ผมก็ต้องวิ่งทำเหมือนเดิมนะครับ ตีทีนึงก็วิ่งออกเราจะไม่ฝืนอยู่นะฮะเพราะว่า บางคนอาจจะฝืนอยู่นะฮะอาจจะไหวนะฮะผมก็รู้สึกว่าตัวเอง ถามว่าไหวไหมมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ เรานะฮะจนตัวมากเกินไปนะฮะ มันจะเหนื่อยมากนะผมเพราะว่าอย่าลืมว่าผมไม่มียาที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะยา stamina นะที่ทำให้คงอยู่นะเพราะว่าผมเหลือแต่ถุงแบบเนี้ยนะฮะถุงแบบขนมกับแกบอะไรเงี้ย มันเลยทำให้การใช้ชีวิตในท่ามกลางซอมบี้เยอะๆค่อนข้างลำบากในการเราวิ่งมาก็ผมก็จะมีแค่จักรนอตตัวเดียวเนาะ ที่ยังคงอยู่นะฮะซอมบี้พวกนี้ก็คงอาจจะหายไป เอาละทีนี้ผมก็ต้องดูครับว่าจะไหวไหมโอเคตรงนี้เป็นแค่ ตรงนี้เข้าได้นะ อาจจะเป็นพอเป็นที่ที่สามารถที่จะพาเราหลบหนีได้นะตรงนี้ เวลาเราวิ่งเข้ามานะครับเป็นทางลัด โอเค
No, I
เดี๋ยวผมจะ ขอเข้าไปดูตรงนี้หน่อยจี
was hoping we'd have more company. Could be worse.
มีกระสุนนะนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้มีระเบิดอะไรไหม
So that's our exit cue, right?
มีแค่น็อตไม่มีอะไรเลย จากน็อตอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลากเขาเข้ามาในนี้ ลากเขาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เขาจะเข้ามาไหม ซอมบี้มันเกิดมาข้างหลังวะ เขาจะเข้ามาไหม โอเคเขาจะวิ่งไปนู้นงั้นเดี๋ยวผมจะสับหลอกเลยนะครับ เอาล่ะผมต้องรีบปาเลยนะแล้วก็รีบกระหน่ำ โอเค ชิบหายเลยแล้วมันยิงทีละนัด เวรกรรมเผา เลย
Barely hurting this thing.
เซตเผาเลยเผาเลย โอเคขึ้น แม่งเอ้ย ต้องใช้ระเบิดไฟอย่างเดียวว่ะ
Back up, back!
ปืนคนไม่ได้เรื่องปืนไม่ได้เรื่องครับผม ลงไปลงไป
Work faster next time, okay?
โอเค เป่าไป โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดไฟ เผาไปเผาไป โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่ง อุ้ยชิบหายแล้วโดน ระเบิดไฟไป
Take forever.
โอเคกินยาแก้เชื้อ ให้ไวเลยกินยาแก้เชื้อเอ้าปาไปไหนเนี่ย
That.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลบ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 อันนี้จะลำบากนิดนึง ซอมบี้กรีดมันเยอะนะผมที่ผมบอกเลยถึงบอกแล้วว่าอย่าฝืนอยู่ถ้าฝืนอยู่แล้วก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ซอมบี้มันเยอะ โอเคปิดประตูหลอกมัน เอ้า มันตีโดนผมด้วยเหรอ
I need a breather.
โอเค วิ่งจุกวิ่งจุก
Last one left.
วิ่งจุกวิ่งจุก อาจต้องใช้ระเบิดไฟช่วยว่ะ ระเบิดไฟตัดหน้าก่อนแล้วกันนะตอนไอ มันจะวิ่งมาแล้วมันจะติดไอ้นี่นะผม โอเคโอเค จากการได้ทีนึงแล้วอย่าฝืนอยู่เลยฮะต้องวิ่งหนี ดีนะที่ทุกคนดีเลือดเยอะ อุ้ยมันลำบากแค่แหละแล้วปืนแม่งผิดระบบด้วย ผมก็ลืมดูไง เดี๋ยวนะ มันเซ็ตได้ไหมปืนนี้ ไม่ได้ด้วยชิบหายละมันเป็นปืนที่ยิงทีละนัดว่ะ ผมก็ลืมดูชื่อมันนะ โอเค แม่งเอ้ยแต่ตามอีกเนาะ ขยันจริง ขยันกันจริงเลยนะ ขยันกันจริงขยันกันจริง เดี๋ยวนะ แม่งเอ้ยโอเค แม่งเป็นปืนที่ไม่ได้เรื่องเลยผมก็ลืมดูชนิดของมันนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็เล่นแบบสไตล์นี้อยู่แล้วนะวิ่งออกนะผม โอเคเก็บไปนะ ผมก็หาปืนดีๆหน่อยแล้วกันเนาะปืนที่มันรัวได้ อันนี้มันเป็น ออโต้ไหม ไม่น่าใช่นะ อันนี้ ไรเฟิลเป็นไรเฟิล นะครับ โอเคอันนี้น่าจะรัวได้นะ เดี๋ยวนะ โอเคอันนี้น่าจะรัวได้ เพราะมันเป็น assault นะฮะ มันรัวได้นะครับ โอเคเตรียมยามานะครับผม อาจจะต้องใช้ทั้งหมดนะ นี่ แล้วก็ ระเบิดไฟนะผมที่ต้องเซตเพิ่ม ต้องซื้อ ต้องโหลดมาเลยต้องไอ้นี่มาเลยนะผมเบิกมา เอา ล่ะ
If only I had room for it.
จัดหนักจัดเต็มครับแต่ว่าอย่าลืม ว่าเราต้องเหลือไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวเก็บไปก่อนละกันชุดหนึ่งแล้วก็เอายาแก้เชื้อมานะครับ1ขวดแล้วก็รีเลือดนะครับผมเพิ่มเติม ยาแก้เชื้อหมดแล้วเหรอ งั้นก็ต้องคาเพิ่มดิ โอเคคาเพิ่มมา อันนี้กินได้ปะกินได้กินได้เนี่ย โอเคตัดเชื้อได้อยู่ กินไว้ก่อนเลย แล้วก็รีเลือดด้วย <laughs> ตามนั้นนะเราจะเล่นแบบเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เร่งรีบอะไรนะฮะก็ตามนั้นนะฮะ ผมไม่รู้ว่ายังเหลือพื้นที่อีกไหมนะผมพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจัดการไปประมาณ2ตำแหน่งแล้วใช่ไหม อาจจะเหลืออีก1ตำแหน่งหรือยังไงก็ไม่รู้นะผมก็ต้องเข้าไปดูนะครับตอนนี้จักรน็อตมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เราต้องล่อมันออกมาตรงนี้
I should probably take a break before I fall over.
เดี๋ยวผมจะล่อมันออกมาตรงนี้นะ เอาไงดี ล่อออกมาเนี่ยเร็วเข้าออกมา มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย ผมจะล่อมาตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่าเจอไปรู้ป่ะนะ โอเคให้มันเดินมา เอาละทีนี้แล้วก็ผมจะไปละ ผมจะทิ้งห่างไปเลยนะครับผม ให้มันยืนงงกันตรงนั้น เอาละทีนี้ ยังมีเฟโรที่ยังอยู่นะ เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมดึงมันไปตรงนั้นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ กลับมาไหมมันยังอยู่ตรงนั้นนะผมเห็นอยู่ เพื่อนๆก็คงจะเห็นมันนะ นะตรงนั้นนะตรงนั้นนะตรงเป้าปืนที่ผมเล็งไปนะผม โอเคซอมบี้กรีดเนี่ย อีก2ตัวใช่ไหมตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเล่นแบบเงียบๆหน่อยนะครับผม โอเค2ตัวนะ ชิบหายละ เฮ้ยโอเค จับให้ล้มก่อน โอเคเอาให้ล้ม เนี่ย โอเค สวยเกือบไป โอเคเหลือกี่ตำแหน่งเหลือ1ตำแหน่ง สเต็ปเดิมนะครับก็คือ ปายานะฮะแล้วก็รีบรัวกระสุน โอเค รัวกระสุน โอเคโอ้ยเดี๋ยว
That's not gonna happen.
ระเบิดไฟ โอเคสวย
Forever.
แล้วผมรัวไม่โดนเหรอถามจริง เยอะละมันจะมาเยอะมาก โอเคเผาไป
Back up now!
โอเค เยอะจัดเลยอะ ปายาไป
You barely heard it.
สวยระเบิดไฟ อาจจะต้องใช้ระเบิดไฟเป็นตัวช่วยแล้วว่ะ
Gotta kill that screamer!
ไฟไประเบิดไฟเฮ้ยเอ้ยระเบิดไฟติดตรงนี้ เดี๋ยวโอเคกินยา ยังได้อยู่ เผาไป โอเคเผา
Hurting this thing.
จบเกมยัง จะได้ไหมเนี่ย ต้องใช้ระเบิดไฟอีกลูกหนึ่ง ไม่พอ เผาไปโอเคเรียบร้อยอู้
The last plate lower
เสร็จหมดแล้วเว้ยยูฮู
Fuck yeah!
ในสุดผมก็ชนะแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า หัวระเบิดกันเลย ดิ
Around in here. Wait a sec, what the hell is that?
โคตร เหนื่อย ในที่สุด
Doc, I think you better get down here and take a look at this.
ผมก็ชนะ จนได้ <laughs> อ้าวอาจิไม่ปลดล็อกเฉย เรียบร้อยแล้วนะครับผม
We won.
We won
We saved Trumbull.
We save
We found ways to turn the tide in our war against the Blood Plague.
เอาว่ะ เรากำจัดกำแพงตรงนี้ได้แล้วนะ ฮะ
But in that moment of triumph,
ตรงนี้มันมีเครื่องนะฮะ ที่
we had no idea how the box we opened that day would change our world forever.
กดปุ่มให้เรียบร้อย เอาว่ะ
Update received. Haven protocols are now.
ระบบทำงานนะฮะ
Your cooperation in this experiment has been noted.
เรียบร้อยนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับเกม State of Decay นะในโหมด Heartland นะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้านะผมคิดโปรเจกต์ไว้แล้ว ผมจะเล่น State of Decay โหมดที่ง่ายที่สุดเนี่ย นะครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายแล้วนะผม จบสิ้นนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะ